ตามหลักพุทธศาสนาจักรวาลเกิดมาจากอะไรเหรอครับเกิดจากผู้สร้างหรือธรรมชาติพากันสร้างขึ้นมาเองเนี่ยคำถามแบบนี้น่าตอบ คำถามแม้จะเป็นจากศาสนาอื่นก็ตามแต่ถามด้วยความเคารพนบนอบแบบนี้ถามด้วยความแบบ สมัครสมานสามัคคีเนี่ยอย่างเงี้ยน่าตอบอันนี้เรียกสัตบุรุษ อันนี้ขอชมเชยเลยนะคำถามแบบนี้เป็นคำถามที่ดีเนี่ยคำถามแบบนี้น่าตอบศาสนาพุทธทุกอย่างเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย จุดเริ่มต้นของศาสนาจุดเริ่มต้นของเหตุปัจจัยคืออะไรอวิชชา อวิชชาคือความไม่รู้ ไม่มีอะไรพากันสร้างขึ้นมาเองมันอาศัยเหตุ คำว่าเหตุไม่ต้องมีใครสร้างมันก่อกำเนิดขึ้นได้เอง ตามอะไรเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยเช่นอะไร เรากินข้าวเข้าไปมันต้องอิ่มทำไมถึงอิ่มเพราะกิน กินทำไมถึงอิ่มมาไม่อิ่มได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรกระเพาะมันเต็ม มันเลยอิ่มเมื่ออิ่มแล้วกระบวนการในร่างกายทำงานบีบย่อยบีบรัดตามอะไรตามเหตุตามปัจจัยก็ไปอะไรไปขับไปถ่าย ในกระบวนการนี้ต้องอาศัยใครสร้างไหม เราต้องสร้างไหมไม่ต้องสร้างเราเดินอะไรเดินตามเหตุปัจจัย แค่นั้นเลยง่ายๆคนที่ยอมรับตามสัจจะความจริงจะเข้าใจคำว่าเหตุและปัจจัยไม่มีเหตุ มีผลตามมาได้ไหมไม่ได้ มนุษย์ในโลกนี้ล้วนต่างคนต่างว่าเฮ้ยใจเย็นๆพูดกันด้วยเหตุและผลนะ เราใช้คำนี้กันมาตลอดทั้งชีวิตเหตุและผล นี่แหละเรียกว่าเหตุและปัจจัย หรือเหตุและผลอันเดียวกัน ไม่มีเหตุผลตามมาได้ไหม ไม่ได้อะไรเป็นเหตุล่ะก็ไปไล่เรื่องเอาอะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นเหตุของความหิว อะไรเป็นเหตุเพราะมันมีกระเพาะไงมันมีร่างกายไง มันมีความเป็นเราไงมันเลยจะเป็นเหตุความหิว นั่นน่ะเหตุ ทำยังไงหายหิวกินเข้าไปดิ ในระหว่างนี้ต้องมีใครมาบังคับบัญชาเลยไหมไม่ต้องแค่อะไรสร้างเหตุ เนี่ยหลักศาสนาพุทธ ธรรมชาติต่างๆเกิดขึ้นมาเองไหมไม่ได้เกิดขึ้นมาเองเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยไม่มีเหตุก็เกิดไม่ได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆต้องมีเหตุ มีปัจจัย ดังนั้นในหลักความเป็นจริงในโลกนี้ไม่มีใครสามารถสร้างอะไรได้ ด้วยตัวคนเดียวเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เพราะอะไร ต้องอาศัยเหตุปัจจัย ทำไมถึงบอกว่าไม่มีใครในโลกนี้สามารถสร้างอะไรได้หรือจะนอกโลกก็ตามไม่มีใครสามารถสร้างอะไรได้เพราะอะไรเพราะมันต้องอาศัยเหตุปัจจัย อาจารย์เป็นคนออกแบบโน้ตบุ๊กอาจารย์ก็ได้แค่ออกแบบทำเองเป็นไหม ทำเองไม่เป็นโน้ตบุ๊กจะสำเร็จได้เพราะอะไร ต้องไปสร้างเหตุปัจจัย สร้างเหตุยังไงอะติดต่อบริษัทรับทำตามอะไรตามที่เรากำหนด มีใครสร้างไหม ไม่มีเพราะอะไรอาศัยเหตุ เราเป็นคนเขียนแบบก็จริงแต่ต้องอาศัยเหตุปัจจัยไหมต้องอาศัยเหตุ ไปจ้างเขาทำเขาต้องซื้ออะไรไหมต้องซื้ออะไร ต้องมีการไปวางแผนระบบระเบียบจากที่อื่นด้วยไหมต้องโคกับบริษัทอื่นไหมต้องโคเหตุปัจจัย กระบวนการเนี้ยนับได้ไหมจำนวนตัวคนว่ามีใครเกี่ยวกับกระบวนการนี้กี่คนตอบได้ไหม ตอบไม่ได้ให้ตายก็ตอบไม่ได้เพราะอะไรมันเป็นไปตามเหตุปัจจัย มีใครสร้างอะไรมาบ้านนี้มีคนสร้างไหมบ้านที่อาจารย์อยู่มีคนสร้างไหมไม่มีใครสร้างทำไมถึงบอกไม่มีใครสร้างเพราะอะไร เพราะมันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยเอาแล้วบ้านนี้ของใครของอาจารย์เอาทำไมบอกว่าไม่ใช่คนสร้างแต่ทำไมเป็นของอาจารย์ล่ะเพราะอาจารย์เป็นเจ้าของได้โดยอาศัยเหตุปัจจัยไม่ใช่อาจารย์เป็นเจ้าของบ้านเพราะอาจารย์เป็นคนสร้าง อาจารย์เป็นเจ้าของบ้านได้เพราะอาจารย์อาศัยเหตุปัจจัยของธรรมชาติในโลก ของเหตุปัจจัยในโลกของการเกื้อกูลเกื้ออาศัยกันในโลก จึงทำให้อาจารย์มีบ้าน ทำไมถึงเป็นบ้านอาจารย์เพราะอาจารย์อยากมีบ้าน อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของการมีบ้านเพราะอาจารย์อยาก ไม่อยากจะมีบ้านไหมไม่มี มีบ้านอาจารย์ได้เพราะอะไรเพราะอาจารย์อยากมีบ้าน เมื่ออยากมีบ้านบ้านนี้เป็นของอาจารย์ไหมบ้านนี้เป็นของอาจารย์สำเร็จแล้วได้แล้วตามความปรารถนา ความอยากจบยังความอยากจบแล้วเรื่องอะไรเรื่องบ้านเอาทำไมความอยากจบไปแล้วล่ะก็กูได้มาแล้วว่ากูจะอยากอีกทำไมอ่ะก็ในเมื่อได้แล้วก็ไปอยากได้ต่ออื่นอย่างอื่นต่อไป อยากมีบ้านแล้วอยากได้บ้านไหมไม่อยากได้บ้านแล้วเพราะอะไรสำเร็จสมความปรารถนาแล้วทำอะไรต่อไปอยากมีรถ รถมีหรือยังยังทำยังไงไปสร้างเหตุปัจจัยต่อไปให้มีรถ ความอยากจบไหมไม่จบแต่เปลี่ยนเรื่องไหมเปลี่ยนเรื่องแล้ว ความอยากจึงเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไปดับไปได้เพราะอะไรเพราะมันสมความปรารถนาแล้วมันจึงดับไปถ้ายังไม่สมความปรารถนาล่ะความอยากยังมีอยู่เรื่อยๆสมความปรารถนาเรื่องนึงอีกเรื่องนึงเกิดไหมเกิดความอยากเรามีได้อย่างเดียวไหมไม่จำเป็นมีอีกกี่อย่างก็ได้มีพร้อมกันได้ไหมพร้อมกันได้หมดอ่ะแต่การรับรู้ความอยากจะรู้ได้ทีละครั้ง เพราะอะไรชั่วโมงเนี้ยอยากได้บ้านแต่ยังไม่มีบ้าน ชั่วโมงที่สองอยากมีรถอีที่อยากได้บ้านเมื่อกี้เนี่ยดับไปแล้วไปรู้อยู่กับอะไรไปรู้อยู่กับอารมณ์ที่อยากได้รถ ยังอยากได้บ้านอยู่ไหม ไม่อยากได้บ้านแล้วความอยากไม่มีแล้วเพราะอะไรความอยากไปอยู่ที่อะไรรถ อ้าวทำไมความอยากได้บ้านไม่มีล่ะในเมื่อบ้านยังไม่เกิดยังไม่สำเร็จความปรารถนาเพราะอะไรเพราะในขณะนั้นมันดับไป แต่แค่อะไรความอยากนั้นเป็นอะไรเป็นสัญญาคืออะไรแค่จำไว้ความจำไว้ว่ายังไม่ได้บ้าน พอเวลามันไปเห็นบ้านหลังอื่นตาไปเห็นใช่ไหมอยากอีกแล้ว อยากได้บ้านอีกแล้วเรื่องรถลืมไปยังเรื่องรถลืมไปแล้วไปอยู่กับอะไรไปอยู่กับบ้านแทนเนี่ยเหตุปัจจัย พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงลำดับบัญญัติอาการในการเกิดขึ้นของอารมณ์อยากเนี่ยตั้งแต่ต้น จนลำดับในการตั้งอยู่แล้วก็ดับหายไปแล้วไปเกิดอยู่กับอารมณ์ใหม่ที่อยากได้ตัวใหม่อยากได้อันใหม่ตั้งอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ดับไป หลักการตัวเนี้ยในโลกนี้ไม่มีใครสอนนอกจากพระพุทธเจ้าองค์เดียว ละเอียดไหมล่ะ ถ้าคนที่ฟังอาจารย์แล้วไม่เข้าใจตามลำดับนี้นะมองไม่เห็นว่าตัวเองไม่เป็นแบบนี้ตัวเองไม่เป็นแบบนี้ ก็ตามนั้นนะ ลองไปพิจารณาตามที่อาจารย์บอกดูว่าจริงหรือไม่จริง เราจะรับรู้ได้ทีละเรื่องเท่านั้นไม่สามารถรับรู้ทุกเรื่องได้พร้อมกัน เราสามารถทำทุกอย่างได้พร้อมกันก็จริงแต่เราจะรู้ได้ทีละอย่าง แต่อาการในการรู้ทีละอย่างมันเกิดดับไวมากจนเราเข้าใจว่าอะไรจนเราเข้าใจว่าเราเนี่ยสามารถรู้ทุกๆเรื่องเนี่ยได้พร้อมๆกันความเป็นจริงทำไม่ได้ อยากรู้วิธีทดสอบไหมว่าจริงหรือไม่จริงนี่จะหาหลักฐานให้ถ้าใครไม่เชื่อนะจะหาหลักฐานให้ง่ายๆเลยนะไปหาเพื่อนมาสองคนนะทดสอบว่าสิ่งที่พระเจ้าสอนจริงหรือไม่จริงนะไปหาเพื่อนมาสองคน เรานะนั่งตรงกลางนะ เพื่อน นาย A นาย B สองคน นาย A มึงอยากเล่าอะไรวันนี้เล่ามาเลยนาย B มึงอยากเล่าอะไรวันนี้เล่ามาเลยเล่าพร้อมกันเลยเหรอเล่าพร้อมกันเลย แล้วลองฟังดูมึงจะรู้เรื่องยังไง พูดพร้อมกันเลยนะ ลองดูว่าเราจะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมันฟังไม่รู้เรื่องจะเอาคนไหนเป็นใครจะเอาใครก่อนดีจะฟังจากคนไหนก่อนดีอันนี้เราจะเห็นชัดเลยว่าเวลามันรู้มันจะรู้ได้ทีละอย่างถ้ารู้อีกคนนี้อีกคนนี้จะไม่รู้จะได้ยินแต่เสียงแต่ฟังไม่รู้เรื่องว่าอะไรเพราะอะไรกำลังตั้งใจไฟคนนี้พูดอยู่ ถ้าไฟคนนี้พูดอยู่ไอ้คนนี้ฟังไม่รู้เรื่องจะรู้เรื่องไอ้คนนี้แทน จะได้ยินแต่เสียงอย่างเดียวเพราะอะไรมันรู้ได้ทีละอย่าง ลองดู เอาไปพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่จริง นี่คือหลักวิธีการทดสอบ นี่แหละวิธีการหาหลักฐานหลักฐานอยู่ที่ใครอยู่ที่เราทุกคน ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบกับรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์นั่นแหละหลักฐาน จะหาอะไรที่เป็นหลักฐานที่ยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีก และการทำที่สุดแห่งทุกข์ จะหาอะไรที่เป็นการทำที่สุดแห่งทุกข์ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ก็ไม่มีอีกเหมือนกันเพราะอะไรมันมีก้อนเดียว ก้อนเดียวเลย นี่แหละที่เรียกว่าอวิชชา หน้าที่เราคืออะไรรู้ตามเหตุปัจจัยนี้แล้วไปสังเกตมันว่าเราอะเป็นแบบนี้จริงๆหรือเปล่า ถ้าเราเป็นแบบนี้จริงๆนั่นแหละหลักฐาน ไม่มีอะไรหลักฐานยิ่งไปกว่านี้แล้ว นี่แหละหลักฐานชัดเจนที่สุดพิสูจน์ได้เดี๋ยวนี้เลยว่าอารมณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆมันตั้งอยู่แบบนี้จริงๆมันดับไปแบบนี้จริงๆไม่มีศาสนาในโลกสอนแบบนี้ ไปหามานะว่าใครสอน เอาบทบัญญัติมาพระพุทธเจ้าบัญญัติลำดับอาการในการเกิดขึ้นของอารมณ์แบบนี้แบบที่อาจารย์พูดมีโดยบัญญัติมีบันทึกอย่างละเอียดละออเป็นลำดับขั้นตอนอะไรเกิดขึ้นอะไรตั้งอยู่อะไรดับไปอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของการเกิดขึ้นตัวนี้ดับไปเพราะอะไร ดับไปได้ยังไงมีอาการกี่อาการลำดับหมดบัญญัติแม้กระทั่งตัวเลขว่าอันนี้มี6อาการอันนี้มี4อาการอันนี้มี16อาการมี36อาการ มี108อาการบัญญัติหมดละเอียดละออไปตามดูได้เลย เป๊ะตามนั้นไม่ผิดพลาดจากอาการนี้ และเราทุกคนมีอาการนี้เหมือนกันหมดทุกคนไม่มีใครวิเศษกว่าใคร นี่แหละเรียกว่าเหตุปัจจัยในการเกิดถ้าถามแบบนี้ดีนะจะตอบให้